สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับผมกับคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับผม คืนบ่ได้เมียบ้านเลย นอนอยู่นี่เลยครับ โอ้พายุอากาศบ่หนาวเลยครับ นี่ครับมาชมบรรยากาศตอนเช้าน้ำกันครับ นี่นะครับ ผมก็นอนนี่แล้วคืน โอ้ย สวัสดีครับ โอ้บรรยากาศดีเลยครับ อยู่หน้าเบาแอร์ บรรยากาศดีเว้ย โอ้ยพายุอากาศบ่หนาวเลยครับ ผมก็นอนอยู่นี่แหละ <laughs> ยางบ่หอดรถแล้ว เมา เราควรให้กินสองคนแล้ว ผมก็ กินเพิ่มอีกหลายเลย บรรยากาศดีครับ ไผบ่มี บ่มี ครอบครอบครัวบ่มีเมียก็มานอนอยู่ทุ่งอยู่ทางก็ก็มีความสุขอีกแบบนะครับ แต่ว่าหั้นมีครอบครัวหั้นออกมานอนอยู่จั่งซี้บ่ได้เด้ <laughs> เฮ้อ อู้ย เอออันเพิ่นเปิด ฟัง เรื่องเล่าเรื่องเล่า โอ้ย เออเออเออลมลม นี่ครับ ยามตรงยามรีตัวเมียไว้ถ้ากิน ได้ป่าได้ยัง ให้อยู่ดอกอากาศบ่หนาวครับบ่เห็นบันได เอาหนูอยู่ป่าอ้อยบ่มีหรอวะ บ่ เฮ็ดกับดักเอาดีกว่าเฮ็ดหลุมเฮ็ดอันนั้นเอาวะ
เดี๋ยวเฮ็ดหลุมนี้นี่
อืม
ให้ปลาบืดมันยังโอ้แปดไม่ลายอยู่
เพราะว่ามันบ่เข้าอยู่แล้วอยู่แล้วอันนี้
มันบ่ทันอันนี้อยู่ดิบ้วยบ้วยบ้วยอยู่แล้วนี่เดี๋ยวเฮ็ดหลุมไว้ทุกสองหลุมอยู่ เอาเบิ่งเบ็ดก่อนเบิ่งของไง
เอ๊ะ นี่ครับ
เดี๋ยวเบิ่งเบ็ดไปเข้าก่อน
ครับพากันใส่เบ็ดแต่เมื่อคืนเด้ ผมก็ใส่เงี้ย จิ้งหรีดเงี้ยหัวหอยไว้คือกันละวะ ถึกบ่
รอทำไม่ได้เฮ้ย
นะครับยามรอกยามรอบกันนะ ขึ้นคือได้ปลารอบละวะเผากิน แซ่บขนาดครับ ผมก็ นอนหลับซะนอนเลยรถก็จอดอยู่พูนด้วยไก่ครับ ถึงโน้นพูน โอ้บรรยากาศดีครับตอนเช้า เดี๋ยวละ บ่ถือกตัวนี้ นี่ครับใส่รอบไว้ ถือบ่ เย่เย่ไหม ถือต้น ปลาขี้เดือดครับ อ้าว หลายตัวอยู่ต้น เห็นปะ ปลาขี้เดือดครับ อ้าวตัวใหญ่ดีเถอะวะ ปลาขี้เดือดปลาสลิดตัวนี้ โอ้ยมัน ใส่รอบดักปลาไปครับ ครับผมก็นอนอยู่เปอยู่อูเลยล่ะ เฮ้ย อากาศดีหนาวอยู่ด้วยนี่ก็เลย หนาวสะบั้นอยู่ โอ้ชวนแต่ป่าเหรอครับ ป่าในบ้านหลายแต่ บ่อน เนี่ย โอ้ จอบ ยิ่งป่าก็ได้การเลยเนี่ย ตะเวนกำลังจะขึ้นแล้ว ครับแดงๆ โอ้รถผมจอดอยู่พุ่นโน่นไกลพุ่น ว่าเมื่อคืนยามมาคอดรถแท้ว่ะ เพิ่งกี่ตมพร้อมเนาะ เสร็จแล้วรถนี่จอดอยู่หมดล่ะ ครับขาวๆอยู่ทึ่งๆไกลๆอยู่ กลางอูนอนเลยเหรอครับ <laughs> คิดว่าจะยามมาหอดรถแท้ๆวะ ก็เลย นอนอยู่เป เสร็จแล้วผมใส่เบ็ดไว้อยู่นั่น ว่าเอ๊ะจับมาแล้ววะกูมาแล้ววะ ครับพาเบิ่งปัดซิว บอกแอนไปยำตรงยำรีมาล่ะ โอ้โห ทั้งหมักหอยทั้งอันนี้ตัวนี้ทั้งกุ้งครับผม ปลาขี้เหลือด ส่วนมากนี่กุ้งครับผม กุ้งหลาย ครับมีแต่กุ้ง โอ้ กุ้งฝอยครับผมตัวใหญ่ๆเลย เก็บ เต็มถุงกว่านี้เลยครับนะ บ่อึดกินได้ครับ นี่แหละ ฉันขยันมา <laughs> ถ้าบ่ขยันสิมีปานใดก็บ่บ่มีกินแล้วในอยู่ใน อาหารธรรมชาติ อากาศเปลี่ยนนิดหน่อยหนาวเยอะล่ะ แต่ว่าบ่หนาวครับปานใดครับ โอ้มันมีไปเบิดตัวซั่นน่ะ โอ้ย นะครับบรรยากาศดีเลยตะเวนก็ขึ้นแล้ว นอนถ่าบ่าวแอก กลับมาครับ เอา กินน้ำลงไปตรงว่าเลยหนาวสะบั้นหน่อยครับน้ำเย็น น้ำ สนับแข็ง เออผมก็นอนอยู่ทั้งทีแล้วเมื่อคืน โอ้ย คือถือ เอาตรงๆเลยครับเมาครับคืนย่างมาฮอดรถนอนอยู่นี่เลย <laughs> โอ้ บ่ บ่ไหวแล้วแบบ ว่ารถอยู่บักไกลเนาะไผสิไปย่างฮอด ทางบ่แม่นทาง ลาดยางเนาะทางขี้ตมครับผม <laughs> ไผสิไปย่างไปได้ <laughs> เออ อืม อืม อยู่ บ่เฝ้าบ่ได้เลยครับไอ้เจ้าของหลายเขาเฮ็ดตรงเฮ็ดลีอยู่นี่ เขาก็ ดักป่าไว้เนาะ เขาก็ต้องเฝ้า ยามยามแลงยามคืนบ่าวแอก็ออกมานอนอยู่พี้ล่ะครับมาเฝ้า ของเฝ้าป่า คนออกจากนี่บ่ได้เขาเจ้ามา ยามมาหานะครับแต่มันอ่อนป่าในหนองสาบักหลายเนาะ ป่าที่น้องที่ผมเคยมาซื้อหนองแต่ปีนี้เพิ่นบ่ขายแล้ว สองพัน ขายป่าได้เป็นหมื่นพุ่นครับ ป่าในหนอง ป่าหลายดีสิโอ้บ่าวแอลงยามเลยเว้ย อืมบ่าวแอลงยาม ป่าแล้วครับ อย่ากับดัก
โอ้บ่ไหวตัว
เป็นทุ่มทุนมหา การสร้างคักเด้เนี่ยออกไอเดียคักเด้เนี่ย <laughs> ให้ปลากระโดด
หาล้านได้เฮียเลย
อืม ลงทุนสร้างเอาผาล้านวัดหยิบเลยเนาะเพิ่นว่า <laughs> โอ้ เราบ่หนาวน้ำหมู่เด้เบาแอ บ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวยากแล้วเพิ่นหน้าหนาว โอ้กินน้ำเย็นลงไปแล้วสะบั้นเลยบัดเทศ หนาว ขึ้นเลย ลองไปชวนพ่อใหญ่พงษ์คุณพ่อประธานก็ได้มื้อนี้ หาจอบป่าก็ได้ยิงป่าก็ได้เด้เนาะ เพราะน้ำบ่ลึกปานใดแหม หาปลาลุ้นกันครับผม
โอ้
ได้
ไล่ไม่จบเสียก่อน
ได้ของเพิ่นดีๆตัวนี้มีครับเพิ่น คุลุกคุลุกแล้ว เฮ้ย รายการนี้ครับ โอ้พี่ดิป่าเลย อ่าน มีทั้งเอาปูนเข้าไปอยู่เด้งเลยวะ ปีน
ไปไปแล้วมันยังเดี๋ยว
โอ้ ตัวสักตัวละ
จังหวะ
<laughs>
โคตรน้อย
นี่ครับ ตัวสองตัวอยู่ตัวหนึ่ง
ไม่มีละ มันต้องเงียบปาก ให้กว้างๆให้มันมาอยู่ เนาะ มันว่าเขาย่ำหยามหยามยากเลย
อืม ดูดิครับ สองตัว เอารถแล้ว
เอา
สองตัวครับสองตัว อะไรอยู่ในนี้ อ้าว นี่ครับพอดีตุกปนตัวนี้ปลาช่อน โอ้ได้การได้การ นี่ครับ นะ แบบนี้ก็ขายได้ พันโลโลละร้อยเด้นี่ นี่เคยนี่แหละซื้อน้ำกระเจ้าว่ารถเล่ก็จะมาขายได้รุ่นนี่แหละเจ็ดแปดตัวโลงสินะ โอ้ นี่ครับ ปลาคอหน่อย เนี่ยพอได้กินได้ครับ มืออึดถ้าขยันไม่อึด <laughs> อึดอยู่อึดกินครับผม
ปล่อยเลยตัวนี้ ไม่ต้องใส่หางดอกหญ้านี่ โดดปึ๊บเข้าปั๊บเลย รอบรอบ
รอบปลากีเดือดหลายตัวอยู่ อ่ะยำเบ็ดยำปลายำต้งเรียบร้อยแล้วครับ ได้น้ำอยู่นะกินแม่ บาทไม่ซองแล้ว เหรอ
เห็นแขรถเท่าหาอยู่โกขามอยู่หูอื่น
โอ้โอ้ลุ่มลุ่มลุ่มเออเออ ครับเดี๋ยวครับสิภาพเบิ่งว่ารถอยู่ไกลปานใดพาย่างขึ้นไปเบิ่งครับผม เอ้ยป่าซิ่วป่า อยู่ในหนองคักเกือนครับผม สวยแล้วเขาบ้านหาอาบน้ำอาบท่าเฮ็ดงานครับผม คืนนี้นอนอยู่นี่เลยล่ะ ครับรถ เหลี่ยมมองๆอยู่ไกล เวลาครับเขา บ่ได้จักต้นแล้วมันถ่วมเบิดเนาะ เหรอ อืม โดดเขาเอาเจ้าใหญ่มาพี่บ่
โอ้ยใส่สองหลังเลย
โอ้คุณบ่อันหนึง
พูด โดดดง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 เลยอ่ะเดี๋ยวยาม เอองามดีกว่าปะนะ ที่จะไปทูดมันของ อย่างวันนี้
โอ้ พอ
ไม่ยานเอาหอยออกหอยหลาย
กะ
ๆรอบเดียว ขาวชุดพูนล้วน
<laughs> โอ้ ปลาซิว แล้วกุ้งกุ้งหลายกว่าปลาซิววะ โอ้ หลาย นะเพิ่นจับมื้อเช้าอยู่เด้นี่
พูดเจ้า
โอ้ปลาซิวหลายครับผม ยังคือมีเข่า
กูเทถุงเขาออกซะ
โอ้
โอ้ยใส่
นี่ครับกัน เอา มันป่าธรรมชาติเนาะ ดัก ได้ไว้ตะกิน มาสอนก็ได้การแล้วก็เลย เดี๋ยวผมจะเตรียมเครื่องก้อยเครื่องยังมากครับมือใหม่
โอ้ยรอบนี้ขายจุนทุน
อืม ได้การด้วย นี่แหละครับ น้ำท่วมก็บ่แม่นว่า บ่ดีไปเบิดครับผม <laughs> ก็มีแนวใดอีกทีแหละ <laughs> ได้ปลาได้หยังล่ะครับ หาอยู่ให้กิน
ผมมาหาโอ้ยโตหาเสร็จละ
<laughs> นอนเบิ่งโทรศัพท์เบิ่งกันนั่นบ่ได้คือเก่าล่ะวะ บ่ใช่ครับผม ตะเวนขึ้นสวยแล้ว ตอนเช้าๆใส่ไปเลย
ครับ ง่ายๆหมดห้าง
อืม
หมดหนึ่งเขา จัดไป
เอ้าน้ำมัน ไหลไปทางนี้ตัวนี้เนาะมันขอน
ไว้ลงที่เลย
อืม
ของพยาบาลแล้วตันเนี่ย
เฮ็ดสูงๆไว้มันจังบ่ตาย ครับอีก อันครับผม หาบักกอก สุกๆใหม่ๆโอ้หลายตัวนี่
คืออะไร
แจ๋วเลยครับอันนี้ ครับบักกอกสุกๆใหม่ๆหอมพริกหอมข้าวคั่ว ก้อยไปที่นี่ครับ ก้อยปลาซิวก้อยกุ้ง ดึกปักสองเช้าลงไปเลย แสบท้องเจ้าเจ้า โอ้ยเหลือมันสุดยอด แล้วกินดูบ่ได้ครับมันแซ่บ <laughs> เมียนยังเป็น กินดูบ่ได้ขึ้น ลูก
ไปเลย
ถามหา ก็เตรียมของบลุงลุงลังกลับ พระตำหนักครับผมโอ้ซุ้มหนิม ปลาอันนี้มัน ออกตัวนี้ โอ้ลูกปันกับมีตัวนี้ อ้าว นิดหน่อย โอ้ปนิดหน่อยหลายตัวนี้ คือปลาเข็งว่ะ นิดปลาเข็งครับ เดี๋ยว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  นี่ครับรถอยู่เทิงๆคนละฝาก ทงหน้ากันเลยล่ะ แล้วชีย่างฮอดรถเนาะมาขึ้นนอนตัว <laughs> นี่ครับมาฮอดแล้วฮอดเถียง จอดไปนี่เลย แล้วครับรถเบาแอกเลย ไปละหาอันนั้น ถุงมาใส่อันนี้ ไปละนกปากหาง หลายตัวคนโห ครับ คุณครับจับตัวปัวตัวเปียดอยู่ อ่ะกลับบ้านก็กลับซองก็ครับมาที่นี่ หาอาบน้ำแต่งตัวทำงานอยู่ดีไม่แห้งครับผม สวัสดีครับเดี๋ยว ผมสิมาเรื่อยๆอยู่ครับมากินก้อยปลาซิวก้อยกุ้งอยู่ หาอยู่หากินน้ำเบาแอร์อยู่ครับสวัสดีครับ